สวัสดีครับ วันนี้จะมาเสนอประวัติส่วนตัวแบบย่อๆครับ กับผมชื่อนายสรวิทย์ หานุมาตร ชื่อเล่นชื่อฟ็อก อายุ สิบเก้า ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าสี่สี่ ศึกษาอยู่ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่หนึ่ง วิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราช แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ อาชีพที่อยากเป็นครูและโปรแกรมเมอร์ครับ อาศัยอยู่ตำบลนาสาร อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช ขอบคุณสำหรับการรับชมแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ